เย้ สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ NOPK Channel มาด้วยผมคุณโดมคุณบูจะมาเล่น leagueoflegends กันนะครับผม พูดแบบเปิดรายการแบบไอ้บูไม่ทันตั้งตัว นะครับ เด็กๆ
งงไปหมดแล้ว แพ้สตาร์ไปเลยไป
สวัสดีคนออร์เลียนยื่น
โอเค เรียนอยู่กลาง ล่างปวดหัวแล้ว แต่ก็น่าจะได้อยู่แล้ว
งั้นๆนะคุณผู้ชม ผมเจอเลียนโซก็เหมือนแบบ เจอพ่อบุญธรรมอ่ะ ไม่ใช่แล้วหรอกกระจอกเอ้ย
อยู่าเพิ่งโม้ เฮ้ยอย่าเพิ่งโม้เพื่อนใจเย็นยังไม่ชนะเลย
ไม่โม้ไม่โม้จริงๆอืมมาดูวิญญาณหน่อย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ขอดูวิญญาณหน่อย
เลนล่างทำไมเขาเจ็บกันว่า
เอ้ยไม่กูตีมันไม่ได้เลยเออ มึงฉีดอะไรมึงฉีดอะไรกระจอก
เฮ้ย
อืม
บ้านะ
มันชนะแล้วบู
พิษกู
อืม
เก่งไหม
อืมโหดจัดอะตึงตึง
อันนี้ไม่ปวดหัวแล้ว โดนแบบโอ้ดีใจจริง
อืมนี่เขาเล่นกันอย่างนี้ นะครับเด็กๆเวลาเล่น vex อะไม่ใช่หรอกคุณผู้ชมตายแล้วแบบ ผมไปเจอคนเล่น vex แล้วขัดขัดใจอะมึงทำไมมึงต้องกด R ในระยะสายตามึงว่าไอ้เหี้ย <laughs> สายตานี่ไม่ถึงแบบในจอแบบต้องอยู่ในจออะถึงจะกดอะ
เน้นเน้นโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ไงน้อง
อืมอืมมังกือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นแค่มังกือ เอามังกูบินเอ้ยมังกือบินได้ อืม
ยี่
ตานี้ตัวขัดมึงเยอะอยู่นะบู
ออกแทง
มึงต้องเร็วกว่าแฟลชให้ได้อะมันต้องเร็วกว่าแสงอะบูเข้าใจปะ เดี๋ยวกูแบ่งเบาภาระมึงเองบูไม่ต้องห่วง
ฟาร์ม เพื่อนเดี๋ยวกูฟาร์มให้
นี่อะไรอะ
เดี๋ยวมึงเอาสมัยกูไปเลย
โอ้เก่งจัง
โดม โดม โดมมึงโม้ไว้โดมไอ้โดม
จะตายได้ไงบูเก่งกว่าแม่งหลายเท่า
<laughs> เกือบตายเลยเชี่ยนี่
กูเล่นลิ้นไปงั้นแหละก็ให้มันตีหน่อยให้มันแบบมันปั่นหน่อยก่อนที่มันจะไม่ได้ปั่นไปมากกว่านี้
แล้วกูจะเข้ายังไงมึงไม่ อืม ก็เห็นอยู่ว่ากูเดินเหยียบเต็มตีนเลยเอ้า
กำลังไปกำลังไป
มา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  ไอ้เหี้ย
นอนนี่ล่างล่างไถนาอยู่
เข้ามา
โอ้โหรีบจัง
กินหญ้า มันจะมาซ้อนไม่ใช่หรอกไอ้สองตัวนี้มันไม่น่ากลัวอะไรหรอกมั้ง อย่ากลัวตัวซ้อนไงไอ้เหี้ย
อ่าไม่น่ากลัวหรอก
มันจะเจ๊ง
ไอ้ต้นเกมสองตัวเลนล่างไม่น่ากลัวหรอก
เห็นแม่งขัดชิบหายเลยแต่ละตัว
เอ้ย ผู้ชมในที่สุดผมก็รัดรถถังจากมินเนี่ยนตัวเองได้สักที กูดีใจว่ะ
คือน้องๆมึงไม่ไหวมึงก็กลับบ้านดิ อยู่ทำไม
มึงช่วยเดินไปตีวาดให้หน่อยได้ปะ
อุ้ย เออ จริง
ไม่อะไรกูตีเองก็ได้
มาให้เวกกูมาตีให้
อ๋อมึงยังเดินมาลาว่ากูอีกทั้งที่เมื่อกี้มึงยังอยู่ในเลนโง่ๆอยู่เลย
อุ้ยอุ้ยมังกรขึ้นเตา หัวร้อนเลย
ถ้ามันเลือดถ้ามันโดนชุดใหญ่เมื่อกี้อีกกูจะอา น่าจะตายพอดี ไอ้เฮียไม่โดน จบละ ไม่โดนชุดใหญ่ผมอ่ะคุณผู้ชมมันแบบ หลบได้อะ มันซอกแซกซิซาร์อะ
ทำไมลูกพี่เขาล่อแหลมจังวะ เฮ้ย ลูกพี่
เมกาขึ้นมาอะขึ้นมาด้วยนะบูเมื่อกี้แล้วมันก็อ่ามากำลังชำเรากูแล้วมันก็
เห็นเห็น
เอามันก็จะโดนกูตบ อืมมันคิดว่ากูจะปล่อยให้มึงรอดเหรอฮะไอ้มังกือทำอะไรผมไว้ฮะคุณทำอะไรผม คุณเรียกคุณคุณเรียกเวก้าอ่ะสุดที่จะเบา มาหาผม
โอ้โหแฟดเลยอะ คือไม่ต้องเก็บแฟดไว้กูก็ได้นะเอาจริง
เบาๆไม่แรงไม่แรง เออฟังฟังหน่อยครับ หายครับหายยันโคตรเงาสักการะเลยหายไปไหนไม่รู้ ไม่อะไรบนกูไม่
ลูกพี่
บนกูไม่ห่วงอะไร
เป็นห่วงหน่อยก็ดี
โอเคตายแล้วบูตายหายไปแล้ว อาบูได้บูบัฟฟรีด้วยเอ้ยเละเละบัฟฟรีด้วยอ่ะ
โคตรปวด แน่นอน
เนี่ย vex vex สายตายาวเขาเล่นกันอย่างเงี้ยแหละ บูบูมาเอาลิฟต์ต่อ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เล่นด้วยดิ
เอาบูมา มาบูมาเอานี่ต่อ <laughs> เฮ้ยทำไมเล่นบอลเรามัน
เอาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นเข้ากับเราอะ คุณผู้ชมนี่คือผมไม่ได้จัดฉากนะคุณผู้ชมแต่ตอนที่พวกผมไม่ไม่อัดคลิปนะ แพ้กระจุย นี่เรื่องจริงนะพอผมอัดเกมมันดูง่ายอะไม่รู้เพราะอะไรหรือมันเป็นเพราะแบบอยู่หน้ากล้องแล้วศัตรูมันกากวะ
Fake news เฮ้ยเกิดหมดเลย
เออนี่ผมผมผมไม่ได้เฟกจริงนะเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ให้ดูแบบหน้าหน้าที่ผมเล่นเกมอ่ะ
ไม่เหมือนตาที่แล้ว
ผมจะให้คุณผู้ชมดูเลยเดี๋ยวรอ จบเกมก่อน อื
เฮ้ย
มชมเป็นหนึ่งวิ
ถึงนั่นอะเกิน
<laughs> ชมเป็นหนึ่งวิ
กำลังชมเลยว่าเฟี้ยวมากโอเคเฟี้ยว
บนกูยังตึงเลยเหี้ย รีเวนนี่แบบ เด็กในกำมือ กำไข่ละอ้าวไม่ไม่ผ่านด้วย นี่ไงยกมาให้บูไอ้บูกตีบูกตี <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะ สมแล้วที่มึงเขียนว่า
เอาเป็นดิสมา
I am God ใส่เขา
ยังไม่ได้เขียนเลย
ไม่เขารู้ไงเขารู้มึงเป็น
มั่วๆไป
God ไม่รู้เขารู้เว้ย คนเขารู้อยู่แก่ใจอ่ะ
แอมเยอะ ปล่อยใส่ใครดีวะเอาเป็นว่าใส่เลนผู้นางสารเลย
เออไปใส่ล่างไปบูให้มันแบบมี กระตังทำมาหักแกกินหน่อย
มากูจะใส่กลางเฉย เลนผู้นางสาร
โอ้ มาส่งสารเฮียแล้วเลื่อนโซเฮียมาส่งสารกิ้งกือกัน
อ่านใจกูออกปะเนี่ยว่ากูกำลังบูลลี่เขาเนี่ย บูลลี่อะน้องบูลลี่
บูมมียีกี่ skin วะ
กินเดียว
กูก็มี skin เดียวเหมือนกัน
ฉีดอะไรอะ ไปละ
ไปละ ไปเปรียวล่างต่อดีกว่า
รีเวนออกเกมแล้วมั้งอะ
เบยหมาตึงนะเนี่ยหมาตึงหมาตึง
มาตึงเกินต้านวะ
มาตึง ตึงก็ตุยแค่นั้นแหละ ออกนี้เสร็จนะคุณผู้ชมต่อไป vex ออกสัญญาก่อนนะอันนี้เป็นสูตร ถ้าคุณผู้ชมเคยเล่น vex แบบตอนที่มันมาใหม่ๆเขาเล่นอย่างนี้กันแหละเชื่อผม เพราะผมก็เล่นอย่างนี้เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่า vex แม่งจะไปเล่นแรงทำไมทั้งๆที่ตัวแม่งก็เอาจริงนะแทบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ เอาคุณผู้ชมอาจจะแบบแบบแรงตายห่าแล้วผมแม่งตัวแม่งต่อให้ออกแรงชิบหายมันก็งั้นๆอะสำหรับผม ผมเน้นมาช่วยคนดีกว่าช่วยเพื่อนร่วมทีม
อืมนี่กูออกของอะไรกูเนี่ย
ออกเท่ดีเนี่ยปู
หนึ่งนะ
โอ้ลงไปเล่นเลนล่างสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน
งงกับตัวเองละออกแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยได้เลย เฮ้ยได้คู่เลยบัวมังกรเลยตัวมันไม่มีอะไรมากกับบัว เจอไงบูเจอวิชารับมังกร <laughs> เจอวิชารับมังกร
อืมเจอวิชาแฟดเหมือนกัน
เออนี่เป็นไงทีนี้ก็เลยได้เล่นกูละไปตีเล่น บูด้วย
กลัว
<laughs> อย่างเหี้ยเลย ไปเอาเลสเขาไม่พอ
กลัว เขามาพอดีเลย ตกใจหมด
นั่นแหละฟาร์มไปฟาร์มไปครับ
เตะก็
ฟาร์มไปครับเด็ก
ดูเอาอะไร
ๆนั่นแหละฟาร์มไปครับเด็กๆ
นี่ดีกว่า ยีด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  ดมเทคนิคที่อะไรนะโคตรได้เลยใช่
เทคนิคการรอดชีวิตแบบรูปแบบที่ห้าร้อยนะ เป็นไงบูกูรอดเปล่าได้บอกแล้วนี่ vex สายนี่แหละคุณผู้ชมเป็นไง โอกาสรอดชีวิตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม อือหือ จบแล้วคุณผู้ชม <laughs> จบไปไปว่าไอ้เหี้ยเกิน